hyperthyroid ควรทานอาหารอะไรดีคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ คนที่เป็นภาวะของ hyperthyroid เนาะอาจจะต้องจำกัดการทานไอโอดีนนะคะ ดังนั้นอย่างแรกเลยนะคะ ก็คืออาหารที่มีไอโอดีนต่ำนั่นเองนะคะ แนะนำนะคะว่า 1 วันเราไม่ควรทานไอโอดีนมากกว่า 50 ไมโครกรัมนะคะ ยกตัวอย่างอาหารที่มีไอโอดีนต่ำนะคะ เช่น ไข่ขาว ผักสดหรือว่าผักแช่แข็งก็ได้นะคะ เป็นผลไม้หรือว่าน้ำผลไม้ก็ได้เนาะ ถั่วนะคะ เป็นถั่วจืดๆเนาะ แล้วก็เป็นเนยถั่วทานได้นะคะ อย่างที่2นะคะ ก็คือผักตระกูลกะหล่ำนะคะ ผักตระกูลกะหล่ำเนี่ยจะช่วยลดการผลิตไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะ และช่วยลดการดูดซึมไอโอดีนของต่อมไทรอยด์ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างผักตระกูลตะกะหล่ำนะคะ เช่น ดอกกะหล่ำเนาะ กะหล่ำปลี ผักกาดเขียว ผักเคล ผักใบเขียว ผักกาด บรอกโคลีนะคะ อย่างที่3นะคะ คือซีลีเนียม ซีลีเนียมนะคะ จะเป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการสำหรับการเผาผลาญฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ มีงานวิจัยเนาะสรุปว่าซีลีเนียมเนี่ยช่วยให้อาการของโรคต่างๆของไทรอยด์ภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ใช้ยาต้านไทรอยด์นะคะ หากว่าเราทานซีลีเนียมเสริมนะ จะทำให้ระดับไทรอยด์ปกติได้เร็วกว่าคนที่ไม่ได้กินซีลีเนียมนะคะ ยกตัวอย่างอาหารที่มีซีลีเนียมนะคะ เช่นข้าวโอ๊ต ผักขม ไข่ ทูน่า แล้วก็กุ้งนะคะ อย่างที่4นะคะ ก็คืออาหารที่มีธาตุเหล็กเนาะ อย่างที่เราฟังในคลิปที่แล้วของ hypothyroid เนาะ ธาตุเหล็กก็จำเป็นสำหรับ hypothyroid เช่นกันนะคะ เนื่องจากว่าธาตุเหล็กนะคะ จะช่วยให้เซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยนำออกซิเจนไปยังเซลล์อื่นๆในร่างกายนะคะ ยกตัวอย่างอาหารที่มีธาตุเหล็กนะคะ เช่นเนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อหมู ผักขม ลูกเกด หรือว่าดาร์กช็อกโกแลตก็ได้นะคะ แต่ก็มีอาหารที่มีธาตุเหล็กแต่ว่ามีไอโอดีนสูงนะ เช่นนี้เราก็ต้องระวังนะคะ ไม่ให้ไอโอดีนรวมของแต่ละวันเนี่ยมากกว่า 50 ไมโครกรัมต่อวันนะคะ ยกตัวอย่างอาหารที่มีธาตุเหล็กแต่ก็มีไอโอดีนสูงนะคะ เช่นหอยนางรม ปลา ถั่วขาว ถั่วดำ ปลาซาดีน เบคอน แล้วก็ไส้กรอกนะคะ อย่างที่5นะคะ ก็คืออาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดีนะคะ คนที่มีภาวะของ hyperthyroid นานๆนะคะ จะทำให้มีความหนาแน่นของมวลกระดูกเนี่ยลดน้อยลงนะคะ ก็จะทำให้เราเป็นโรคกระดูกพรุนได้นะคะ ดังนั้นเราควรจะทานอาหารที่มีแคลเซียมเสริมเข้าไปนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นปลาตัวเล็กตัวน้อยนะ นมหรือว่าผักใบเขียวนะคะ เช่นพวกคะน้าหรือว่าบรอกโคลีก็ได้นะคะ แต่ว่าแคลเซียมเนี่ยจะไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ถ้าไม่มีวิตามินดีนะคะ ร่างกายเราเนี่ยสามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้จากแสงแดดผ่านทางผิวหนังใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ต้องเป็นแดดในช่วงเช้าเนาะ หากว่าเราทาครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผิวเราก็ไม่สามารถที่จะสังเคราะห์วิตามินดีได้นะคะ ดังนั้นแล้วเราก็จะต้องทานอาหารที่มีวิตามินดีเสริมเข้าไปนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นปลาแซลมอนนะคะ ปลาทูน่า นม ธัญพืชเสริมนะคะ แต่ก็ต้องระวังไอโอดีนจากอาหารเหล่านี้ด้วยเนาะ หากว่าเราไม่สามารถที่จะหาวิตามินดีทานได้นะ เราก็สามารถทานเป็นวิตามินดีเสริมได้เนาะ จริงๆเราอาจจะทานเป็นแคลเซียมที่ผสมวิตามินดีรวมอยู่ในเม็ดเดียวกันเลยก็ได้นะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือเครื่องเทศนะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นขมิ้นแล้วก็พริกเขียวนะ ขมิ้นเนี่ยจริงๆมันมีฤทธิ์หลายอย่างเนาะ ซึ่งมันลดอาการอักเสบต่างๆในร่างกายได้ด้วยนะคะ หากว่าเราสามารถทานอาหารตามที่โบบอกมาได้เนี่ย เราก็หาซื้อสามารถทานได้เนาะ ไม่จำเป็นจะต้องไปหาเป็นอาหารเสริมทานนะ แต่ว่าถ้าเราทานอาหารเหล่านี้ได้ปริมาณน้อยทานไม่ครบเนี่ย เราก็สามารถที่จะซื้อเป็นวิตามินเสริมทานได้เพื่อความสะดวกเนาะ แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกแบบไหนได้เลยนะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ